ท่านครับวันนี้ทางเพจเรือนไม้งามของเรานะครับ จะพาท่านผู้ชมมา ชมการติดตั้งบ้าน เป็นบ้านแฝดนะครับ หลังนี้ของพี่วินัยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เขตลาดกระบังนะครับ กรุงเทพนะครับ ผม ทีมงานได้เข้าถึงหน้างานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็ ตัวบ้านนะครับ ขึ้นไปแล้ว1คันนะครับ มาทั้งหมด4คันนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นเสาที่พี่วินัย จัดหามานะครับ เป็นเสา2.50 เมตรนะครับ เสา16เหลี่ยมนะครับผม ตอนนี้ทีมงานก็ได้ทำการ ยกตัวบ้านนะ ที่มากับรถคันแรกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลัง ไล่จับระดับกันนะครับ แล้วก็ทำการยึดเสานะครับ ความสูงนะครับ ตรงนี้เป็นความสูง2.30 เมตรนะครับสำหรับของพี่วินัยนะครับ อันนี้ต้องต่อขาพิเศษนะครับสูงมากเลย ต้องทีมงานต้องใช้ความระมัดระวังในการทำเป็นอย่างมากนะครับ พอเสร็จตัวนี้นะครับ ตัวบ้านนะครับ ก็จะมาใส่ตัว ระเบียงข้างตัวนี้นะครับ อยู่รถคันที่2นะครับผม ตรงนี้นะครับผม เป็นคล้ายๆบ้าน ระเบียงข้างนะครับสองหลังนะครับทำมาต่อกันเป็นบ้านแฝดนะครับ เดี๋ยว ผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับ ผมเป็นบ่อกุ้งนะครับ ของพี่วินัยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เป็นบ่อกุ้ง ซึ่งพี่วินัยมีแผนว่าจะ ทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็นตัวบ้านยืดลงในน้ำครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะมาทำคล้ายๆออฟฟิศนะครับ ผมเป็นร้านกาแฟแล้วก็จุด บริการจุดประชาสัมพันธ์นะครับ ผม เดี๋ยว เราไปดูตอน ประกอบตัวระเบียงข้างขึ้นเสร็จนะครับ ก็ว่าจะได้รู้ว่ารูปร่างต่อหนึ่งหลังจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมไปเรื่อยๆนะครับ หลังนี้ สำหรับหลังนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ ผมกว้างถึง15 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนต่อระเบียงกันครับ ครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 ของการทำงานนะครับ ผม ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ วันนี้โครงสร้างได้ประกอบเข้ากันทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะ ไล่ขนาดคร่าวๆให้ดูนะครับผม เฉพาะ1ตัวเรือนเนี่ยนะครับเฉพาะตัวนี้นะครับยาว6เมตรนะครับกว้าง5เมตร50นะครับเป็นตัวเรือนปกติแต่ของพี่วินัยนะครับแกเอามาต่อกันนะครับผม ต่อกันยาวซึ่งมีระเบียงกลาง3เมตรนะครับ ตัวนี้6เมตรนะครับตัวนี้3ตัวนี้6นะครับ ก็จะเป็น15เมตรไม่รวมบันไดนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับยกสูง2เมตร30นะครับเป็นเสาของพี่วินัยนำมาเองนะครับผม บันไดที่เราเห็น ตัวนี้นะครับจะมี3ชุดนะมีตัวนี้ตัวนู้นแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพา เดินขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ ว่า ด้านบนจะกว้างประมาณไหนนะครับบันไดก็ เหมือนกันทุกหลังครับผม ก็ขึ้นมา3ขั้นแล้วก็ขึ้นไปอีก7ขั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ทีมงานกำลัง ไล่เก็บรายละเอียดสีนะครับก่อนจะลงสีเคลือบเงายูเทนนะครับผม ระบบไฟตอนนี้เช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโดยช่างนนท์นะครับเช็คระบบไฟ ห้องน้ำนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูหลังที่ ทำสีเสร็จแล้วกันนะครับหลังนี้กำลังทำนะครับ หลังนี้นะครับสีเสร็จแล้วนะครับด้านบนนะครับผม ผ้าใบนะครับลูกค้านำมาปิดไว้นะครับกลัวฝนตกนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือสียูเทนรอบ2นะครับผม รอบแรกพอทารอบแรกเสร็จนะครับจะมาถูก ขัดออกด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับเบอร์0แล้วก็เบอร์1นะครับก็จะเป็น ขาวๆอย่างนี้นะครับผมเป็นผงนะครับมือลูบได้นะครับลื่น นะครับ ตัวนี้คือลงรอบ2แล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในตัวห้องกันนะครับว่าประมาณไหน ตัวระเบียงนะครับเสร็จแล้วแห้งแล้วนะครับเพราะว่าตัวระเบียงเราลงตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็นนะครับผมสีตอนนี้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในส่วนของ หลังแรกนะครับผมจะเปิดประตูเข้าไปชมด้านในกัน นะครับ สีที่เสร็จแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ2รอบแล้วนะครับแต่ไม่มั่นใจว่าแห้งหรือเปล่า แห้งแล้วนะครับผม หน้าต่างทั้งหมดเลยหลังนี้9ช่องนะครับผม อันนี้เป็นฝ้าท้องเรือนะครับ ไฟ1ดวงนะครับผม สีด้านในนะครับเป็น ทูโทนนะครับผม2สี ในส่วนของฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับซึ่งเมื่อวานเห็น ช่างห้องน้ำเข้าแล้วนะครับอันนี้ลูกค้าทำเองนะครับผมทำมาในส่วนของห้องแล้วก็ ฝ้าเพดานแล้วก็ไฟนะครับทำมาให้นะครับผม เดี๋ยวญาตปิดไปก่อนนะครับ ตอนนี้สี แห้งแล้วนะครับรอสีอิ่มตัวอีกสัก1วันน่าจะดีนะครับผมตอนนี้แต่ก็พอ ขึ้นได้นะครับตรงนี้เป็น ประตูซิงค์นะครับผม ด้านนี้นะครับที่เราเห็นที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็น บันไดอีกฝั่งนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ บันได3ชุดนะครับอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ลงอีกข้างหนึ่งของตัวบ้านนะครับผมยังไม่ทำสีนะครับ ตรงนี้พี่วินัยให้เว้นเข้าไป60เซนนะครับเห็นว่าเผื่อวางตู้นะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับผม ส่วนสายไฟนะครับที่ลอยไว้เป็น ของพี่วินัยจะมาต่อเป็นหลอดเองแต่เราทำสวิตช์ไว้ให้นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นจุดเพิ่มนะครับของพี่วินัย เดี๋ยวผมปิดประตูแป๊บนึง โอเค ด้านนอกนะครับมีหลอดไฟ2ดวงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม หลังนี้ใช้เป็นหลอด กลมนะครับไม่ใช่ LED นะครับเพราะว่า จะให้แสงสว่างที่ กว้างกว่านะครับผม LED จะสว่างเยอะกว่าแต่ไม่กว้างนะครับผมหลังนี้ใช้เป็นหลอดกลมนะครับ ตัวนี้ระเบียงกลางครับ อันนี้สีช่างเพิ่งทาไปนะครับยังไม่แห้งนะครับผม น่าจะอีก2วันนะครับส่วนตรงนี้ได้แล้วนะครับผม ก็บรรยากาศโดยรวมก็ จะประมาณนี้ครับผม เป็น บ่อกุ้งนะครับตรงนู้นบ่อกุ้ง2บ่อนะครับผม เป็นพี่วินัยบอกว่ามีโครงการจะทำเป็นรีสอร์ทนะครับตรงนี้ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวท่านมีโอกาสได้มาทำเป็นรีสอร์ทเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนเสร็จกันครับว่าเป็นยังไงครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านแฝดหลังใหญ่ของพี่วินัยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ทำการ เก็บสีทุกส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนที่ผมบอกไปนะครับมีบันได3ด้านนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับก็มีตรงขึ้นข้างระเบียงนะครับส่วนพี่วินัยจะเรียกฝั่ง บ่อน้ำเนี่ยว่าหน้าบ้านนะครับตัวนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับผมตอนนี้ช่าง ระบบสุขภัณฑ์ประปากำลังเข้าทำงานนะครับวันนี้ ก็ทำงานได้เรียกกันครับก็ พอทำได้อยู่นะครับ หลังนี้เป็นฝาแนวนอนนะครับของพี่วินัย หลังคาสีแดงอิฐนะครับบ้านสี ไม้สักทองนะครับผม หลังนี้เนี่ยตามแบบจริงๆเนี่ย หนึ่งหลังนะครับจะเป็น แนวของ คุณตาหม่อมนะครับ เป็นบ้าน6 เมตร 5.5 คูณ 6นะครับผมหลังนี้มีห้องสำหรับทำห้องน้ำแล้วก็1ห้องนอนนะครับผม แต่ตัวนี้พี่วินัยจับ2หลังนะครับมาชนกันแล้วก็ทำระเบียงกลางนะครับผม ซึ่งราคาต่อหลังนะครับหลังนี้จะ อยู่ที่ 250,000 บาทนะครับไม่รวมยก นะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับผม แต่โดยรวมนะครับทั้งหมดเลยหลังนี้นะครับ หลังนี้ทั้งหมดเลยพร้อมส่งพร้อมยกเสาพี่วินัยเองนะครับเสาแจ้งลูกค้าก่อนว่าเสาทั้งหมดเนี่ยของพี่วินัยเองนะครับผม รวมยกรวมส่งนะครับหลังนี้อยู่ที่ 650,000 บาทนะครับผม ทั้งรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับมีระเบียงกลางตรงนี้3 เมตรนะครับตรงนี้3 เมตรนะครับผม ด้านความยาวเนี่ยทั้งหมดเลย15 เมตรนะครับความกว้าง 5.5 นะครับผม พี่วินัยเอามาทำคล้ายๆออฟฟิศนะครับสำหรับโครงการ ในอนาคตนะครับเห็นว่าจะทำรีสอร์ท นะครับตรงบ่อตรงนู้นนะครับผม ซึ่งถ้าได้มีโอกาสมาทำเป็นรีสอร์ทก็ จะมีอีกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปที่ สุรินทร์นะครับศรีขอรภูมินะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูในเพจเรือนไม้งามบ้านเรือนไทยแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับช่องเดียวกันนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ 0821061282 นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยทั้ง2เบอร์นะครับ ก็ฝากขอบคุณไปถึงพี่วินัยนะครับเจ้าของบ้านนะครับได้รับการต้อนรับและดูแลเป็นอย่างดีนะครับเรื่องกับข้าวเรื่อง ที่พักนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับผมครบเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นเขต ลาดกระบังนะครับที่เราอยู่วันนี้นะครับ ก็ติดกับแถวแถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่ายังมีพื้นที่ว่างขนาดนี้อยู่นะครับใกล้เคียงกับกรุงเทพนะครับผม ครับผมแค่คลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอที่ศรีขอรภูมิครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ